สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ เมื่อกี้คุณครูให้นักเรียนชมคลิป 1 สัปดาห์มี 7 วันกันเรียบร้อยแล้ว นักเรียนเอาใบงานวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะลูก นักเรียนเอาใบงานวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะลูก นักเรียนเห็นใบงานวิชาประวัติศาสตร์ไหมคะ บรรทัดแรก นะคะลูก บรรทัดแรก นะ บรรทัดแรกคุณครูให้นักเรียนเขียนชื่อของนักเรียนนะคะ ด้วยตัวบรรจงที่สวยงามค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ชื่อเด็กชายอะไรคะ อย่างตัวอย่างของคุณครู เด็กชายขยัน เรียนดีนะคะ ใส่นามสกุลลงไปด้วย เขียนด้วยตัวบรรจงให้สวยงามเลยค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ ต่อไปชั้นค่ะ โอ้ นักเรียนอยู่ชั้นไหนคะ อยู่อนุบาลหรือป.1 นะ นักเรียนอยู่ป.1 แล้ว ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะลูก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ต่อไปเลขที่ ให้นักเรียนใส่เลขที่ของนักเรียนลงไปเลยค่ะลูก เขียนลงไปให้สวยงาม นะคะ ต่อไปค่ะ ครูผู้สอน เอ๊ะ ครูผู้สอนชื่ออะไรนะ คุณครูชื่ออะไรคะลูก คุณครูชื่อ คุณครูนิธินันท์ จันทรทีปะนะคะ เราเคยเจอกันแล้วนะคะ ในช่วงเปิดเทอมแรกๆนะคะ คุณครูชื่อ คุณครูนิธินันท์ จันทรทีปะ นักเรียนเขียนลงไปใน แบบฝึกหัดของนักเรียนเลยนะคะ หน้าปกเสร็จแล้ว นักเรียนเลื่อนมาเลยค่ะลูก เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ นักเรียนเห็นอะไรไหมคะลูก เห็นคำว่าชื่อ ให้นักเรียนเขียนชื่อของนักเรียนลงไปนะคะ ด้วยตัวบรรจงให้สวยงามเหมือนเดิมค่ะ ชื่อ ชั้น แล้วก็เลขที่ ต่อมาค่ะนักเรียนมาดูนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำมีอะไรบ้าง อันดับแรกค่ะให้นักเรียนโยงเส้นนะคะโยงชื่อวันทั้ง7กับคำอ่านให้ถูกต้องนักเรียนดูวันที่1ตัวอย่างที่คุณครูทำไว้ค่ะ1วันอาทิตย์สีแดงเอ๊ะนักเรียนก็มาหาฝั่งขวามือค่ะอันไหนนะวันอาทิตย์เจอแล้ววันอาทิตย์นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดค่ะโยงเส้นลงมาเลยค่ะนักเรียนทำอย่างนี้จนครบทั้ง7วันนะคะวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีวันศุกร์วันเสาร์นะคะนักเรียนทำจนเสร็จทุกข้อแล้วนะคะให้นักเรียนระบายสีตามช่องว่างนี้ค่ะให้ถูกต้องวันอาทิตย์สีอะไรคะลูกที่เราดูในคลิปวันอาทิตย์สีแดงตรงช่องนี้ก็ต้องเป็นสีแดงช่องนี้ก็จะต้องเป็นสีแดงนะคะนักเรียนคะนักเรียนทำให้ครบทั้งหมด7วันนะคะนักเรียนทำให้ครบทั้งหมด7วันแล้วนักเรียนคะนักเรียนให้ท่านผู้ปกครองถ่ายภาพนะคะให้ท่านผู้ปกครองถ่ายภาพแล้วส่งให้คุณครูตรวจที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูด้วยนะคะเมื่อคุณครูตรวจเสร็จคุณครูก็จะลงคะแนนให้กับนักเรียนนะสำหรับเนื้อหานี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในเนื้อหาหน้าให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย